สวัสดีปีใหม่ชาวหมีมูวี่ทุกคนครับสำหรับ Puss in the Boots The Last Wish นั้นอาจจะช้าไปสักหน่อยสำหรับการรีวิวนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมดูจบก็คือเพิ่งดูจบมานี่แหละครับก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ถ้าเกิดว่าพลาดไปก็คงจะน่าเสียดายครับนี่คือหนังสิบเต็มสิบเรื่องแรกของปีแต่ว่าจริงๆหนังมันก็เข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาแล้วแหละครับก็ไม่รู้จะเรียกแบบนั้นได้หรือเปล่าช่วงหลังเนี่ยผมก็เห็นมีคอมเมนต์บอกว่าmheemovieเนี่ยให้คะแนนง่ายหลังๆให้คะแนนกันเยอะจะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดครับแต่ว่าจะให้ผมทำยังไงได้ล่ะครับในเมื่อหนังที่ดูช่วงหลังๆเนี่ยเราชอบมันเยอะมากกว่าจะไม่ชอบครับจะให้ผมมาให้คะแนนโดยคิดว่าอย่ามาให้คะแนนเยอะมากติดๆกันเดี๋ยวคะแนนของเราจะไม่ขลังแบบนั้นสำหรับผมผมทำไม่ได้ครับถ้าผมชอบผมก็บอกว่าชอบแค่นั้นจบเลยครับมาเข้ากันที่ประเด็นของหนังกันดีกว่าครับเปิดคะแนนมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันสิบเต็มสิบแล้วเรื่อง Puss in the Boots เนี่ยมันดียังไงมันเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังครับ โดยเรื่องราวของ Puss in the Boots The Last Wish นั้นจะพาเราไปดูชีวิตสุดท้ายจากเก้าชีวิตของเจ้าแมวสุดเท่ตัวนี้ครับมันเป็นเรื่องราวของการออกผจญภัยเพื่อไปขอพรที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมามีเก้าชีวิตอีกครั้งแต่ว่าทุกอย่างนั้นก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นครับเพราะเขาต้องหนีการไล่ล่าของเดธครับหมาป่านักล่าค่าหัวที่หมายจะเอาชีวิตสุดท้ายของเขาเขาจะทำสำเร็จได้หรือไม่กับการขอพรครั้งนี้ติดตามได้ใน Puss in the Boots The Last Wish ครับ แล้วแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยมันยอดเยี่ยมยังไงขอบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่จะไปดูนะครับไม่จำเป็นต้องดูภาคหนึ่งหรือว่าเชรคมาก่อนก็ดูรู้เรื่องครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยความรู้สึกหลังจากดูจบของผมก็คือมัน perfect ครับ มันกลมกล่อมมันเข้ากันไปหมด มันทั้งสนุกทั้งซึ้งทั้งฮาและที่สำคัญที่สุดก็คือมันย่อยง่ายครับ อาจจะแปลกๆนะครับที่พูดว่าแอนิเมชันที่มีกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เป็นเด็กมันย่อยง่ายแต่ประเด็นที่หนังเล่าให้เราฟังเนี่ยแม้จะไม่ได้แปลกใหม่แต่ว่ามันก็มาในมุมมองที่น่าสนใจครับ แมวชีวิตที่เก้ามันไม่เหมือนกับคนที่เป็นมะเร็งใกล้ตายครับ แมวตัวนี้เนี่ยสัมผัสความตายมาแล้วถึงแปดครั้งและตอนนี้เขาก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าตัวเขาเองก็ตายได้เหมือนกันหนังเรื่องนี้นั้นสื่อสารเรื่องราวของคุณค่าของชีวิตได้ดีมากๆเราจะได้เห็นตัวละครที่มีพรที่ต้องการแตกต่างกันออกไปบางตัวละครนั้นต้องการเพียงแค่สิ่งเล็กๆสิ่งง่ายๆบางตัวละครนั้นต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พรบางพรนั้นก็ชวนให้เราตั้งคำถามว่ามันจำเป็นต้องใช้อำนาจวิเศษเพื่อให้สมหวังจริงๆหรือเปล่าประเด็นเหล่านี้ที่ดูเหมือนจะยากเย็นเขาเล่าออกมาได้อย่างง่ายดายครับเป็นหนังที่เด็กดูได้สบายๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณจะเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา Puss in the Boots นั้นไม่มีที่ว่างของความน่าเบื่อครับตั้งแต่วินาทีแรกยันตอนจบผมจดจ่อกับมันสนุกไปกับมัน และก็ทึ่งกับความคิดสร้างสรรค์ที่เราคาดไม่ถึงครับ โดยเฉพาะกับการที่นำความได้เปรียบที่โลกพื้นหลังของแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเป็นโลกแห่งนิทานมาใช้ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่อยากจะ spoil นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูกันเอาเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือความน่ารักของเรื่องนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าตัวหลักที่เป็นแมว คู่หูตัวใหม่ของพุชที่เป็นหมาชิวาว่าครับ มันเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังนั่งดูคลิปหมาแมวน่ารัก ต่อเนื่องยาวเป็นชั่วโมงครับ ผมเนี่ยนึกภาพไม่ออกจริงๆว่าคุณจะไม่ชอบความน่ารักของเจ้าพวกนี้ได้ยังไง แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบที่สุดของหนังเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือฉากแอคชั่นต่างหาก มันถูกออกแบบมาอย่างดีครับ ทั้งลื่นไหล เท่ และที่สำคัญก็คือมันมีน้ำหนักในเนื้อเรื่อง โดยเฉพาะกับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเราพูดเสมอกันว่าฉากแอคชั่นที่ดีนั้นมันควรจะมีน้ำหนักกับเนื้อเรื่อง มีความหมาย มีเดิมพันที่มากพอ แต่ว่าหนังในช่วงที่ผ่านมานั้นมีฉากแบบนี้ไม่เยอะครับ บ่อยครั้งก็เป็นฉากแอคชั่นโชว์ของครับ หรือต่อให้พยายามจะทำให้ฉากแอคชั่นนั้นมีน้ำหนักขึ้นมา ก็ทำไม่ถึงครับ แต่ว่า Puss in the Boots The Last Wish นั้นทำถึงครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของฉากแอคชั่นที่มีน้ำหนักต่อเนื้อเรื่อง มันเป็นฉากที่ไม่ใช่แค่ตอนที่เรานั่งดูแล้วเรารู้สึกว่ามันสวยงาม มันรุนแรง แต่ว่าเราคนดูนั้นรู้สึกร่วมไปกับมันด้วยครับ รู้สึกอยากให้ฝั่งที่เราเชียร์นั้นชนะ รู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของการต่อสู้นี้ รู้สึกได้ถึงการก้าวข้ามอะไรบางอย่างของตัวละครที่กำลังต่อสู้ครับ และท้ายที่สุดก่อนจะสรุปครับ ตัวร้ายของเรื่องเนี่ยเขาน่ากลัวมากจริงๆครับ ทุกครั้งของการโผล่มาทุกๆคำพูดแล้วก็การกระทำนี่คือตัวร้ายที่ทำให้หนังนั้นน่าดูขึ้นเป็นกอง การมีอยู่ของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ตัวร้ายภายในเรื่อง แต่มันส่งต่อความกลัวนั้นมาถึงคนดูได้จริงๆ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายในแอนิเมชันที่ผมจะจดจำไปอีกนานเลยแหละครับ สรุปครับ ผมเข้าไปดูแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยความคาดหวังที่สูงมากๆ เพราะว่ารีวิวจากหลายๆที่ก็บอกว่ามันดีมากจริงๆ ในตอนที่ผมเดินออกมาจากโรง ผมสมหวังครับ ไม่ ไม่ใช่แค่สมหวังครับ มันเกินความคาดหวังไปมากเลย นี่คือหนังดีรับปีใหม่ที่เราอยากให้ทุกคนได้ดูครับ ดูได้ทุกวัย แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเล่าเรื่องราวคุณค่าของชีวิตได้ดีกว่าหนังดูยากบางเรื่อง ที่ต้องใช้ท่ายากในการเล่าแน่นอนครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา ที่ผมอวยมาทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของคนที่ชอบดูหนัง ที่อยากให้คนที่ชอบดูหนังคล้ายๆกันได้มีช่วงเวลาดีๆในโรงภาพยนตร์ครับ สำหรับผมแล้วไม่มีอะไรสุขใจไปกว่าการได้ดูหนังดีๆสักหนึ่งเรื่อง และถ้าเกิดว่าคุณชอบดูหนัง ผมก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับ แต่ก็อย่างที่บอกทุกครั้งครับ สิบปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น Puss in the Boots The Last Wish จะทำให้คุณนั้นประทับใจ สนุกและซึ้งได้หรือไม่ ตัวคุณเองเท่านั้นคือผู้ให้คำตอบครับ รีบไปดูกันหน่อยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ในโรงไปอีกนานไหม เป็นหนังที่ไม่อยากให้พลาดจริงๆ และสำหรับใครที่กำลังสนใจภาพยนตร์เรื่องเมแกนอยู่
Ever again. It's nice to have a friend.
กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ มีรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน แต่ละวันนี้หมีมูฟวี่ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ